สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
แหมทางนี้ <laughs>
<laughs>
กินอะไร
กินไข่เจียวต้มจืด
ไข่เจียวต้มจืด อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
หนาวเหรอ
กินดี
14 องศาหนาวเหรอ
จ้ะ จะต้องชุบไก่ว่ะ
เอากิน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  โอ้ตากแดดนะครับ กินข้าวตากแดด หนาว อร่อยไหมครับเนม่อน
ๆกินดีๆ
โอ้โห
มาไข่อกดีๆมันนี่
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเราอะ จะวิ่งออกกำลังกายไหมเดี๋ยวนี้
30 โลครับ
30 โล ดูดิ โอ้โห
<laughs>
<laughs> เอากินกินกิน อ๋อไม่กวนละบ๊ายบายเลย
นี่